หนู
ฮัลโหล
ฮัลโหลจ้า
อามาเอาเองได้ไหมอะวันนี้ไม่อยู่ร้านมีแต่ป้าเขาย่างอยู่
ได้ได้หนูข้ามไปเอาเองได้แต่
สั่งไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ยเขาจะรับโทรศัพท์หรือเปล่าว่าแม่ครัว
อ๋องั้นเดี๋ยวหนูเดินข้ามไปเองดีกว่า
เออขอโทษทีขอโทษทีวันนี้มาซื้อผลไม้ไหว้ที่ท่ายาง
โอเคจ้าจ้า
ครับ
จะสั่งอะไร
จะสั่งหมูปิ้งค่ะ
อุ้ยแต่สวยมากวันนี้น่ารักเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้เลยอะจริง
พี่บีไม่ยอมมัดผมให้เนี่ยจะมัดข้างบนขึ้นเราจะไปนั่งขายของสวย
สวยมาก สวย แบบ เหมือนตุ๊กตาบาร์บี้อะ จริง เหมือนตุ๊กตาบาร์บี้มาก น่ารัก แบบ
ตุ๊กตาบาร์บี้ใส่ชุด
ตุ๊กตาบาร์บี้อะใช่ น่ารักมาก เหมือนบาร์บี้ที่แบบบาร์บี้ที่ ของแท้นะ เป็นตุ๊กตาบาร์บี้ที่เป็นของแท้แบบเบลเบลอะ
ๆเหนื่อยมาก
จริงเหมือนบาร์บี้ของแท้อะ
ไปแล้วไปซื้อหมูปิ้งดีกว่า
ที่เบลเบลอะ ไปไหน
ไปซื้อหมูปิ้ง
ไปซื้ออะไร
หมูปิ้ง
ที่ไหน
เฮียให้ไปซื้อหมูปิ้ง
ได้อยู่นะ ได้อยู่นะซาร่า
เดี๋ยวมา
ซาร่า ซาร่า
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
number one มาก ระวังรถเขานะลูก น้องหิวหมูปิ้ง ลุงมีเลขอะไรมั่งเอามาให้หนูดูหน่อย ไหนเอามาให้ชมหน่อยมีเลขอะไรมั่ง